เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีศักดิ์สยามติดโควิดยังมีไข้ไม่มีอาการท้องเสียไม่ลามระบบทางเดินหายใจขณะจังหวัดบุรีรัมย์พบโควิดใหม่รวมหกราย สิบแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีศรีสุวรรณจี้นายกรัฐมนตรีตั้งกรรมการสอบรัฐมนตรีมีส่วนในการติดเชื้อและแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า อาจเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ค้าตลาดบางแคเริ่มรับวัคซีนโควิดเข็มที่สองแล้วทยอยฉีด เจ็ดถึงสิบสอง เมษายนนี้จนครบ หกพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ราย สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเฉลิมชัยเร่งขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ที่ห้ารับมือโควิดระลอกใหม่ตั้งอลงกรณ์ขับเคลื่อนเกษตรกรรมยั่งยืนในเมืองชู บี ซี จี โมเดลสร้างเศรษฐกิจฐานรากชุมชน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดล่าสุด สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีกองบัญชาการตำรวจนครบาลประสานโรงพยาบาลตำรวจตั้งจุดตรวจแอนติบอดีบริเวณหลังเวทีแกนนำกลุ่มสามัคคีประชาชนของจตุพรสุ่มคัดกรองโควิด สิบเก้า เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup